พาคุณผู้ชมไปเจอกับคุณมาลี
อืม
คุณมาลีเนี่ยหลังจากที่หายเงียบไปหลายเพลา
ค่ะ
<laughs> ขอใช้คำนี้ก็แล้วกัน
หายไปจนแบบเราต้องนี่ใช้วิธีการสืบกว่าจะเจาะไปเจอเธอมาแล้ว
ต้องเอาโดรนบินส่องหาเลยใช่ไหมว่าหายไปไหนมา
บินส่องกว่าจะเจอ เงียบนานเกิน
คุณผู้ชมครับล่าสุดคือวันนี้ โผล่มาแต่เป็นเอกสารแล้วก็ยืนยันว่าเป็นคำแถลงเป็นแถลงการนะครับของพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกลาโหมเขมรบอกว่าที่กองทัพภาคที่2ของไทยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
รายงานข่าวเผยแพร่ต่อสาธารณชนว่าตรวจพบความเคลื่อนไหวของโดรนฝั่งเขมรตามแนวชายแดน35 ครั้ง74 ลำเนี่ย
อืม
โอ้โห ไม่เป็นความจริง
เหรอ
ที่พูดมาเนี่ยบิดเบือนทั้งเพ ไม่มีมูลความจริงแล้วยิ่งออกมาพูดแบบนี้อาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชามากขึ้นส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
จ้า
คือเขมรยืนยันไม่เคยส่งโดรนเข้ามาล้ำน่านฟ้าอธิปไตยของไทยแล้วก็เรียกร้องให้ไทยเนี่ยเลิกเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่อาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิด
กระสือมั่งที่เราตรวจได้ต้อง52ดวงไม่ใช่สิ54ลำ มันเป็นโดรนที่ทางทหารไทยยืนยันว่าเป็นสัญชาติของกัมพูชาถามว่าทำไมเราถึงรู้จำได้ไหมสุรินทร์คืนก่อนมา12ลำ
ครับ
ถูกเราใช้ตัวยิงดักสัญญาณร่วงลงมา6ลำอีก 6 ลำกลับบ้านไปได้เธอมาชุดเดียวกันเธอสัญชาติเดียวกันอยู่อีก6ลำที่กลับไปคืนนั้นโอ้แปลงเป็นสัญชาติไทยซะอย่างนั้น
กลับบ้านไปได้ ถึงบอกว่าสิ่งที่มาลีกำลังจะพูดคือยังไงโดรนทิปเหรอ
โดรนทริป <laughs> ไม่ใช่ของเธอวันนี้ทางด้านของฝั่งพี่เล็กวาสนาบอกว่า มาลีไม่ได้หายไปไหนนะทำงานในความเงียบงันเขมรแชร์ภาพพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรกับพลเอกเตียเซยฮารองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาโซเชียลมีเดียของฝั่งเขมรยืนยันว่าที่เงียบไปไม่ใช่ไม่ทำงานแต่ทำงานในความเงียบให้รอดูผลงานหลังชาวโซเชียลไทยถามหาเหตุยกเลิกการแถลงข่าวตั้งแต่เปลี่ยนรัฐบาลไทยขณะที่ทางด้านของพลเอกเตียเซยฮาก็เข้าไปดูจากประเทศไทยไม่ได้เช่นกันคือ Facebook ของฝั่งนู้นน่ะ
ครับ
เลือกที่จะบล็อกบางคนคือก่อนหน้านี้เป็น ตัวของฮุนเซนฮะตอนนี้เปิดคนไทยเข้าได้ฮุนมาเน็ตเข้าได้เมื่อก่อนน่ะช่วงหนึ่งทั้งโสเจียตาทั้งเตียเซยฮาก็เข้าได้ตอนนี้เข้าไม่ได้ทั้งคู่แล้ว
อ๋อบล็อกคนไทย
บล็อก
อ๋อกลัวคนไทยบอกเล่าความจริงให้ฟังใช่ไหมไม่อยากจะรับรู้แต่ถ้านับรวมเนี่ยแกก็หายไป13
นะคะ
วันเลยนะ
หรอ
โอ้เอาจริงๆคือเราคนข่าวเนี่ยเราก็นึกถึงไม่ได้คิดถึงนะฮะแค่นึกถึงเพราะปกติจะต้องเข้าไปตรวจสอบว่าวันนี้มาลีจะโกหกอะไรอีก
ใช
ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยพอแกเงียบหายไปก็เลยนึกถึงแต่สิ่งที่มาลีพูดเนี่ย
่
เป็นความจริงมากน้อยแค่ไหน คุณผู้ชมครับเมื่อบ่ายสองที่ผ่านมากองทัพภาคที่2สรุปอีกรอบหนึ่งมาลีบอกโดรนทิพย์ใช่ไหมเขมรไม่เคยส่งใช่ไหมล่าสุด พบ32ครั้งรวมโดรนบินตามแนวชายแดน57ลำ นี่คือข้อมูลล่าสุดนะฮะแล้วจุดที่เจอเนี่ยตั้งแต่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีตราด
อืม ค่ะ
และตรงไหนที่มาลีบอกว่าไม่มีโดรนของเขมร
ค่ะ
นี่คือคำยืนยันจากกองทัพภาคที่2นะฮะคุณผู้ชม
ส่วนวันนี้ค่ะหลังจากที่กองทัพไทยได้มีการยืนยันเรื่องของสัญชาติของโดรนทั้งหมดแล้วเนี่ยเราตรวจสอบเจอว่ายังคงป่วนอยู่เอาจริงๆคุณผู้ชมสิ่งที่เราตรวจสอบได้คือถ้าภาคที่2ไม่มั่นใจเขาไม่ออกเป็นแถลงการที่มันเป็นเอกสารหรอกส่วนฝั่งนู้นจะแถยังไงก็ว่ากันไปอีกคนนึงในช่วงระหว่างที่มาลีโสเจียตากำลังเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับเก็บตัวทำงานแบบเงียบเชียบให้รอดูผลงานมีคนนึงพยายามที่จะโดดเด่นเขาเรียกอะไรโดดเด่นแล้วก็เด้งขึ้นมาก็คืออินฟูของฝั่งของเขมรเขานี่คนนี้จำได้ใช่ไหม
อ๋อตาบอยไหม
บอยตาบอยชื่อบอยคือบอยเนี่ยเขาทำคลิปของเขาแทบจะทุกวันเดี๋ยวว่าคนไทยไม่ใช้สมองมั่งเดินทางไปทั่วประเทศให้รู้ว่าเรามีน้ำมันอยู่แต่เป็นน้ำมันที่ฝั่งของกัมพูชาผลิตเองรวมไปถึงโอ๊ยสินค้านี่จะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวให้ดูเลยมีแต่ผลิตภัณฑ์ภายในประเทศเราเนี่ยกินผลิตกินใช้ในประเทศของเราไม่ต้องพึ่งต่างประเทศหรอกปิดไปเลยปิดมันทั้งชาติไปเลยชายแดนไทยกัมพูชากมลพรไม่ได้พูดนะคะนี่คุณบอยคนนี้เป็นคนพูดต่างหากอ่ะเดี๋ยวลองดูสักสองคลิปไหมที่เขาพูดกับคนไทยว่าอยากปิดชายแดนเหรอปิดไปเลยปิดทั้งชาติเลย
เฮ้ย อยู่ปั๊มน้ำมันนะ ถ้าพวกมึงพอที่จะมีสมองกันนะ คิดคิดคิด คิดนิดนึงนะ กูจะบอกว่า ถ้ามึงพอที่จะมีสมองเหลืออยู่นะ มึงก็คงคิดได้นะ ว่าอะไรที่มึงเคยเชื่อนะ มันเป็นเรื่องจริงหรือ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะระยะเวลาก็ เกิน3 เดือนแล้วนะที่มึงบอกว่ามันสต็อกเก่ายังเหลืออยู่นะ ถ้าสต็อกหมดเนี่ยก็เวลาจะประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยอ่ะ เวลานั้นก็ผ่านมาแล้วนะ แต่ ทุกปั๊ม ยังมีน้ำมันใช้ปกติ ราคาก็ไม่ได้ขึ้น นะ อ่ะ ดูเอา เนาะ นะ มึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแบบกูนี่รู้ทุกเรื่องนะเพราะกูไม่เคยอยู่กับที่นะ ประเทศกัมพูชาเนี่ยกูไป ทั่วประเทศนะ มึงเห็นไหมส่วนมากเนี่ยกูอยู่ในรถ เนี่ยระยะเวลา2 วันเนี่ยกู นั่งรถ เป็นพันกิโลนะ วันเนี้ย กูก็ไปอีกแล้วไปที่ซีหนุวิลแต่กูกำลังเดินทางจากเสียมเรียบไป
โอ้
ไปทั่วประเทศแหละไปพยายามจะบอกว่านี่เราเองนี่แหละที่กินใช้ผลิตไม่เดือดไม่ร้อนปิดไปเลยปิดบอยพูดปิดทั้งชาติไปเลยแหมฝั่งไทยก็แทบจะเฮละงานเนี้ย
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวทีมงานลองเปิดภาพตรงนี้อีกทีที่เขาเดินเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วให้คู่กับภาพนี้ ไม่รู้บอยเห็นหรือเปล่าไหนบอยบอกว่าบอยไม่โง่ บอยไปทั่วประเทศบอยเห็นมาทุกซอกทุกมุม
ไหนอะ
ไม่เคยใช้น้ำมันไม่เคยใช้ของของไทย ดูนะฮะทางขวามือนี่คือ
ไหน
คนเขมร แห่กันไปเติมน้ำมัน ปั๊มปตท.ของไทยที่มีสาขาอยู่ที่เขมร
อ้าว
เอ้าแล้วทางฝั่งซ้ายไหนบอยบอกว่าไม่มีไงไม่มีใครสนับสนุน
แล้วดู ขออนุญาตเอาภาพทางขวามือขึ้นใหญ่ๆได้ไหมคะบอยเบิกตากว้างๆแล้วดู
แถวยาวด้วยนะ
นะ แถวยาวเยอะมากฉันนึกว่ากระหน่ำ summer sale ลดอะไรเปล่าไปเติมน้ำมัน
โอ้
ขาดแคลนหรือเปล่าแพงไปหรือเปล่าหรือไร้คุณภาพหรือเปล่าบอยต้องไปดูอีกทีไปถามเนี่ยคนที่เขาเติมเนี่ย
แล้วก็ขออีกคำถามหนึ่งคือบอยไปดูปั๊มที่ไหนมา
บอยอยู่ตรงไหนนะบอย
อยู่ในซอกในหลืบตรงไหนมา
จ้า
เอาอีกสักคนหนึ่งวันนี้คุณป้าอุบลวรรณกันสำอางแกก็เปิดหน้าโต้กับตาบอยเลยบอกว่าแหมบอย ลองไปตลาดดูนะ แป้งนมขนมปังน้ำมันพืชข้าวสารของใครแหกตาดูซะหน่อยป้าเนี่ยอยู่บ้านที่จังหวัดสระแก้วแล้วก็เห็นประจำว่ายังคงมีการแอบเข้ามาซื้อหรือบางคนอาจจะเรียกว่าลักลอบก็ได้ซื้อจากฝั่งไทยแล้วเอากลับเข้าไปเขมรทุกวันบอยรู้ด้วยนะบอย
ทราบบ้านมึงอ่ะเออไม่มึงไม่ต้องของกูเออมึงเหลือกินเหลือใช้แล้วไม่ต้องมานี่เออ
รู้จักเขาด้วยเหรอ
ไอ้บอยเหรอเออมันลงอินฟูบอยเออเขาหมั่นไส้มันนานอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าอยู่ประเทศไทยเขาก็ทืบมันแล้ว
เห็นบอก
ปากดีปากแจ๋วด้วยโอ้รู้สึกหมั่นไส้มันมากเลย จี๊ดหมั่นไส้มัน ประเทศมึงอ่ะเป็นยังไงอดอยากไหม เออหลอกให้คนกลับบ้านแล้วมีงานทำไหมล่ะเออลักลอบเข้ามาในไทยอ่ะ ทุกวันจับได้ทุกวัน
เรารู้สึกไงบ้าง
เอาไหนว่ามีเอาไปทำไมอ่ะใช่ไหมเออเมื่อมึงเอาลักลอบเข้ามาทำไมอ่ะใช่ไหมเออ มึงไม่ต้องมา
เพราะฉะนั้นอย่ามาไลฟ์แบบนี้
เออใช่มึงอย่ามาทำนี้
แต่ป้าก็ FC บอยอยู่เหมือนกันนะงานนี้เอาจริงๆ
อ๋อ ก็ไม่รู้ว่าบอยได้ดู สื่อไทยบ้างหรือเปล่าหรืออยากให้ฟังคุณป้าอุบลวรรณบ้าง
ดู บอยดูเดี๋ยวคอยดูสิบอยก็จะทำคลิปโต้กับนู่นน่ะรายการเช้านู่นคุณกุ้งกิ้งนู่นน่ะ
แหมโอ้